ญา ไอ้วาอัญญาลูก
คนเดียวคืออะไรอ่ะ
ทำกับข้าวอยู่ อุ้ย อัญญา
เธอถ่ายให้หน่อย
ชอบไหม ชอบเหรอ ว้าย
เออยิ้มยิ้ม
หัวเราะกันเร็วหัวเราะทำไงหัวเราะ
เอาอีกเอาเข็นหน่อยนะโบเข็นอีก
นี่มาอีกคนนึง สนุกไหม ชอบเลย
พ่อจะมีคอนอีกเมื่อไหร่คะอยากดูอีกแล้วเดี๋ยวนะเพิ่งเล่นไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
มันเขียนไปตรงหญ้าได้ไหมคะ วัน ไหนมาแล้วพี่พีมาแล้วปัญญานะ two
พอเริ่มเห็นยุงแล้วนะ
เย้เย้
Are you ready? เอามา
ไปยืนตรงข้างหน้าค่ะ
ว้าวตัวนี้เปิดได้ด้วย โอเคเลยเลย
พี่นุชไปรอนะ
ไปรถก่อน
อัญญาเดี๋ยวนั่งเราจะไปแล้ว sit down
เอาจะพี่ดี
sit down ค่ะ
ไปแล้ว
เอายัง
One
อัญญานับก่อนนับ อย่าพึ่งนับใหม่ one ก่อน two three ไหวแล้วจับด้วยจับด้วย
ไปค่ะ เอา
ปุ๊บปุ๊บจีจ้าจีจ้า
พูดฉากฉาก